ว้าวขอบคุณครับ
ฟู้ดเพจร้านนี้เยอะมาก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะพามากินกาแฟนะครับซึ่งเป็นกาแฟร้านประจำของผมเองเป็นกาแฟบดมือหมุนนะครับก็บรรยากาศที่ร้านได้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลย จริงๆแล้วนะครับร้านนี้ครับเป็นร้านประจำของผมเองครับก็มาเจอกับไมค์เมื่อปีที่แล้วครับช่วงสงกรานต์ตอนที่มันมีโควิดเนอะตอนนั้นผมก็มาถ่ายคลิปครับแล้วก็ได้เจอร้านไมค์โดยบังเอิญ วันนี้เอามอคค่าหวานน้อยครับ
ใส่ลงไป นี่ก็จะเป็นเครื่องบดนะคะ ตอนแรกก็จะเป็นเครื่องบดถั่วค่ะ แล้วพายก็เอามาประยุกต์ เอาให้เอามาบดกาแฟ เพราะว่าที่เนี่ยไม่มีไฟฟ้าค่ะ ใช้หลักการก็คือใส่เข้าไปแล้วก็หมุนหมุน ค่ะจากนั้นเราก็จะเอามาใส่ในบัคเก็ตนี่นะคะ ใส่เข้าไปเลย ใส่ให้เต็มค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกดแน่นมากค่ะ อะไร หม้อต้มที่มายใช้ก็เป็น mokapot ใส่น้ำลงไปข้างล่างนะคะ น้ำเราจะใส่ไปประมาณ ใต้วาล์ว แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพอกาแฟได้ที่แล้วมันก็จะขึ้นมาค่ะ
โอ้ กาแฟมากเลยดูสิ อืม อืมสวยมากเลยฟอง เนี่ยครับทุกคนก็ที่ร้านนะจะอยู่ใต้ต้นไม้ บรรยากาศก็จะร่มรื่นมาก คือหลาย ๆ คนคิดว่าเอ้ยร้านอยู่ใต้ต้นไม้อ่ะ มันจะร้อนหรือเปล่า แต่คือความจริงแล้วมันไม่ร้อนเลยมีลมพัดเย็นตลอดเวลาเลย
Signature ของร้านนะคะ ก็จะมีส่วนมากอะค่ะ ร้านหนูจะบอกก่อนว่าเราไม่ได้มีเมนูอะไรพิเศษมากมากเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเมนู standard ทั่วไปเลย แต่ถ้าจะมี signature ก็จะมีตัวของร้านค่ะ ชื่อว่า My Mocha Coffee ก็จะเป็นกาแฟใส่นมเนี่ยแหละค่ะ สไตล์ไทย กินง่ายๆ กินได้ทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติก็จะเข้มข้นหวานมันค่ะ
อืม
ไม่ใช่กาแฟก็จะมีชาเขียวชาเย็นโกโก้แค่เนี้ยค่ะ <laughs> แต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าอะค่ะ อยากอยากกินเมนูอื่น อยากกินกาแฟส้ม อยากกินกาแฟมะนาวกาแฟอะไรต่างๆ เนี่ย ก็เอามาได้ มายก็สามารถชงให้ได้เหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้ตายตัวอะไรมากค่ะ ง่ายๆ ชิลๆ สบายๆ
อันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูของที่ร้านนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นกาแฟร้อนก็จะราคา ยี่สิบ บาท ถ้าเป็นกาแฟเย็นก็ราคา สามสิบ บาทเท่านั้นเอง ไม่แพงเลย แล้วก็ได้กาแฟสดดีด้วย
ค่ะ เดี๋ยวขออีกนิดนึง เมล็ดกาแฟนะคะ เมล็ดกาแฟที่ร้านเนี่ยก็จะเป็นของวิสาหกิจชุมชนนะคะ เป็นของชาวบ้านจริงๆเลย แล้วก็ที่ร้านก็จะมีคั่วอ่อนกลางเข้มค่ะ
อืมก็คือใครชอบเอ่อคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มยังไงก็คือสั่งได้เลย
ค่ะ แต่ว่าส่วนมากพื้นฐาน basic เลยเนี่ยที่ร้านก็จะใช้เป็นคั่วเข้มนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าเอ่อ mokapot เนี่ยสกัดออกมาคั่วเข้มมันจะได้รสชาติที่มันโอเคกับหม้อนี้ที่สุดค่ะ
วันนี้นะครับผมกินเป็นลาเต้เย็นหวานน้อยนะครับ เป็นเมนูที่ผมชอบมาก
ค่ะร้าน My Mocha Coffee นะคะ ก็จะตั้งอยู่ตรงถนนราชวิถีนะคะ กลางเวียงใกล้ๆกับสามกษัตริย์นะคะ ถ้าคนที่นี่รู้จักก็คืออยู่ตรงข้ามเรือนจำหญิงเก่า อยู่ตรงข้ามเรือนจำเลยนะคะ สังเกตง่ายๆก็คือรถสีขาว แต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าคน search ใน Google Map นะคะ search ชื่อร้านก็จะเจอเลย มาตาม Google Map จะถูกนะคะ ห้ามห้ามมาตามใน Facebook ถ้าแผนที่ใน Facebook ก็คือผิดค่ะ ต้องมาตาม Google Map ก็จะถูกค่ะ ง่ายๆคือแถวแถวสามกษัตริย์กลางเวียง แล้วก็ตรงข้ามเรือนจำหญิงเก่า แล้วก็จะเจอเลยค่ะ